สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะพาทุกท่านนะคะมาพูดคุยกันนอกสถานที่ค่ะไม่ได้อยู่ในบริเวณส่วนจัดแสดงนิทรรศการเหมือนอย่างคราวที่แล้วนะคะแต่ว่าเราคงอยู่ในพื้นที่บริเวณของมิวเซียมลำปางเช่นเดิมค่ะและเรื่องที่พลอยจะพูดในครั้งนี้เนี่ยก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับนครลำปางเมื่อประมาณ100กว่าปีก่อนค่ะเป็นนครลำปางช่วงที่มีการปกครองในระบอบมณฑลเทศาภิบาลค่ะซึ่งก่อนแรกเลยนะคะนครลำปางเนี่ยค่ะก่อนที่เราเนี่ยจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะคะในปัจจุบันเนี่ยเราเคยตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของพม่ามาก่อนค่ะเพราะว่าในอดีตนะคะลำปางเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนาและเมื่อกษัตริย์ของพม่าเนี่ยแผ่ขยายอิทธิพลมาที่ล้านนาจนสามารถตีเมืองเชียงใหม่ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนาได้สำเร็จนะคะก็ทำให้เมืองลำปางเนี่ยต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของพม่าเช่นเดียวกันแต่จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2314 ค่ะเจ้ากาวิละนะคะซึ่งเป็นทายาทนะคะที่สืบเชื้อสายมาจากเจ้าพ่อทิพย์ช้างหรือว่าพระยาสุรวลือชัยสงครามค่ะก็ได้หันไปสวามิภักดิ์ต่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อที่ต้องการให้พระองค์เนี่ยช่วยขับไล่พม่าออกจากอาณาจักรล้านนาค่ะต่อสู้กันเรื่อยมานะคะจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2325 ค่ะเจ้ากาวิละเนี่ยก็ได้พาบรรดาเจ้านายวงเจ้าเจ็ดตนนะคะเข้าเฝ้ากราบละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชซึ่งในขณะนั้นเนี่ยพระองค์ได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีค่ะและในครั้งนั้นเองเนี่ยเจ้ากาวิละก็ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่แต่เนื่องจากว่าเชียงใหม่ในขณะนั้นนะคะประสบกับความเสียหายอย่างหนักจากการที่ต่อสู้เพื่อขับไล่พม่าทำให้เจ้ากาวิละและเจ้านายวงเจ้าเจ็ดตนเนี่ยเลือกเมืองลำปางค่ะเป็นฐานที่มั่นในการซ่องสุมกำลังแล้วก็กวาดต้อนผู้คนเพื่อที่จะสู้รบขับไล่พม่าให้ออกไปจากแผ่นดินล้านนา รวมถึงเพื่อทำการฟื้นฟูเชียงใหม่ให้รุ่งเรืองขึ้นมาใหม่นะคะจนในที่สุดค่ะปีพ.ศ. 2347 ค่ะเจ้ากาวิละนะคะก็สามารถที่จะขับไล่พม่าค่ะออกจากอาณาจักรล้านนาได้สำเร็จค่ะหลังจากนั้นนะคะเมืองลำปางค่ะถือว่ามีสถานะเป็นหัวเมืองประเทศราชของอาณาจักรสยามนะคะแต่ว่าเจ้าผู้ครองนครค่ะยังคงมีสิทธิ์และอำนาจเต็มนะคะในการที่จะบริหารจัดการดูแลนะคะเรื่องราวต่างๆในราชการบ้านเมืองรวมถึงจัดการเรื่องผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจค่ะเพียงแต่ว่ายังคงต้องแสดงความจงรักภักดีต่อสยามเมื่อมีการร้องขอนะคะนั่นก็คือถ้าหากสยามเนี่ยต้องการกำลังในการที่จะไปร่วมรบทางลำปางก็ต้องเข้าร่วมรบค่ะรวมถึงการส่งเครื่องราชบรรณาการต่างๆนะคะเมืองลำปางเนี่ยมีสถานะเป็นหัวเมืองประเทศราชของสยามจนถึงปีพ.ศ. 2325 ค่ะจากนั้นนะคะเจ้ากาวิละเนี่ยก็ได้ เหมือนกับว่าเข้าร่วมกับทางสยามนะคะ แล้วก็พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในหลวงรัชกาลที่ 5 ค่ะ ได้โปรดเกล้านะคะ ให้ทำการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินครั้งใหญ่ขึ้นมา เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ง่ายต่อการจัดการค่ะ เนื่องจากว่าในอดีตค่ะ บรรดาหัวเมืองต่างๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะสังกัดในมณฑลแต่ละมณฑล แต่ว่าก็ยังต้องขึ้นตรงต่อหน่วยงานทั้งหมด 3 หน่วยงานด้วยกัน หน่วยงานแรกนะคะ ก็คือกระทรวงกลาโหม แล้วก็กระทรวงมหาดไทย แล้วก็กรมท่าค่ะ กรมท่าเนี่ยก็คือกระทรวงการต่างประเทศในปัจจุบันค่ะ เมื่อเกิดการปฏิรูปการปกครองนะคะ มณฑลต่างๆค่ะ หัวเมืองเนี่ยก็หันไปนะคะ สังกัดกับกระทรวงมหาดไทยเพียงแห่งเดียว ซึ่งการปฏิรูปการปกครองในรูปแบบนี้นะคะ ทางสยามเนี่ยเห็นว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการปกครองบ้านเมือง รวมถึงส่งผลต่อความเป็นเอกราชของประเทศ แล้วก็จะสามารถช่วยให้ประเทศเนี่ยค่ะรอดพ้นจากการคุกคามของมหาอำนาจตะวันตกนะคะ การปกครองที่ว่านี้ก็มีชื่อว่าการปกครองในระบอบมณฑลเทศาภิบาลค่ะ ซึ่งการปกครองในระบอบมณฑลเทศาภิบาลนะคะ ก็คือการปกครองในระดับภูมิภาคระดับมณฑลค่ะ จะมีการแบ่งนะคะ ระดับการปกครองไล่ไปจากสูงสุดไปจนถึงต่ำสุดค่ะ สูงสุดก็คือระดับมณฑลนะคะ หลังจากนั้นก็ไล่ไปเมืองหรือว่าจังหวัดค่ะ ตามด้วยอำเภอนะคะ ตำบล แล้วต่ำสุดก็คือหมู่บ้านค่ะ โดยการปกครองในระบอบมณฑลเทศาภิบาลนี้นะคะ ทางรัฐบาลกลางค่ะ จะทำการนะคะ ส่งข้าหลวงค่ะ จากส่วนกลางเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆในหัวเมืองนะคะ แทนการปกครองตนเองในรูปแบบเดิมค่ะ ก็ทำให้ผู้ที่มีสิทธิ์ขาดมีอำนาจสูงสุดในการปกครองของระบอบมณฑลเทศาภิบาล คือข้าหลวงเทศาภิบาลค่ะ จะเป็นผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆทั้งหมดนะคะ ในระดับมณฑล จากนั้นเนี่ยก็จะมอบหมายนโยบายค่ะ ส่งต่อให้กับทางข้าหลวงเมืองนะคะนำไปปฏิบัติหลังจากที่ได้รับความเห็นชอบแล้วค่ะ ส่วนลำปางกับการปกครองระบอบมณฑลเทศาภิบาลนี้นะคะ ก็ในยุคนั้นนะคะ มีเจ้านายทั้งหมดด้วยกัน 3 องค์ค่ะ ที่เป็นเจ้าผู้ครองนครของลำปางในช่วงการปกครองระบอบมณฑลเทศาภิบาลนะคะ องค์แรกนะคะก็คือเจ้าพรหมาธิพงธาดาค่ะ จากนั้นก็คือเจ้านรนันชัยชาวลิตนะคะ แล้วก็องค์สุดท้ายคือเจ้าหลวงบุญยวาสวงศ์มานิตค่ะ ในยุคแรกนะคะที่มีการปกครองในระบอบมณฑลเทศาภิบาลค่ะ เจ้าพรหมาธิพงธาดานะคะ ยังคงมีท่าทีที่ต่อต้านกับทางรัฐบาลสยามอยู่ค่ะ แต่ว่าหลังจากต่อต้านไปได้สักระยะค่ะ ท่านก็ทรงเห็นว่าไม่สามารถที่จะต้านทานอำนาจของทางสยามได้นะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยท่านก็ต้องยอมยกตำแหน่งให้กับเจ้านรนันชัยชาวลิต ซึ่งในขณะนั้นค่ะดำรงตำแหน่งเป็นอุปรา นะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐบาลสยามให้ขึ้นเป็นเจ้าหลวงองค์ต่อไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะในยุคของเจ้านรนันชัยชวริตค่ะ ท่านเนี่ยได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีกับรัฐบาลสยามนะคะ นอกจากนี้นะคะท่านยังได้สละกำลังทรัพย์ส่วนตัวค่ะ ในการที่จะเข้าร่วมปราบปรามกบฏเงี้ยวที่เกิดขึ้นในจังหวัดลำปางด้วยนะคะสำหรับคนสุดท้ายนะคะก็คือเจ้าบุญยวาทวงศ์มานิตค่ะ เป็นเจ้าผู้ครองนครองค์สุดท้ายของลำปางนะคะ เจ้าบุญยวาทวงศ์มานิตค่ะ ท่านก็ได้ให้ความร่วมมือนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ กับทางเจ้าหลวงนรนันชัยนะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการปฏิบัติตามนโยบายต่างๆของสยาม แต่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ท่านยังให้การสนับสนุนนะคะ การปฏิรูปในด้านต่างๆ ที่รัฐบาลสยามได้มอบให้ค่ะ เช่นการปฏิรูปการศึกษานะคะ ท่านเนี่ยได้สละกำลังทรัพย์ในการจัดซื้อที่ดิน แล้วก็จัดสร้างโรงเรียนขึ้นมา หลังจากนั้นก็มอบให้กับทางรัฐค่ะ ซึ่งก็คือโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ท่านก็ยังได้จัดสร้างที่ดินค่ะ เพื่อก่อตั้งนะคะเป็นกองกำลังขึ้นมานะคะ ก็คือค่ายสุรศักดิ์มนตรีค่ะ รวมถึงโรงพยาบาลทหารด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีที่ดินในการจัดสร้างที่ว่าการศาลที่ว่าการไปรษณีย์รวมถึงเรือนจำกลางจังหวัดลำปางค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือจังหวัดลำปางในช่วงที่มีการปกครองในระบอบมณฑลเทศาภิบาลค่ะสำหรับจุดที่พลอยยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คืออนุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่มีการจัดสร้างขึ้นนะคะ ก็เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ รวมถึงเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ที่ท่านได้ทรงมีต่อชาวลำปาง แล้วก็ปวงชนชาวไทยนะคะสำหรับลำปางเนี่ยที่เห็นได้ชัดๆนะคะ ก็คือในยุคนั้นค่ะ มีการเส้นทางนะคะ สร้างเส้นทางรถไฟขึ้นมาทางสายเหนือนะคะ รถไฟเนี่ยนำพาความเจริญรุ่งเรืองต่างๆ มาสู่เมืองลำปาง ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมค่ะ รวมถึงรถไฟนะคะ ยังนำพารถม้าเข้ามาค่ะในเมืองลำปาง จนได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย แล้วก็กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปางอย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะพลอยก็จบการแนะนำนะคะ สถานที่โดยรอบมิวเซียมลำปางของเรานะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจมิวเซียมลำปางของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ